ตอนนี้ในพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อกับรัฐบาลเนี่ยยังเป็นแบบนี้ภายในก็แตกครับ
แตกเลยเหรอ
เพราะพรรคนี้เป็นองค์ประกอบของหนึ่ง กลุ่มทุน
เออ
สองกปปส
ครับ
สามลุงตู่
เออเมื่อก่อนนะตอนตอน
เมื่อก่อน ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
เออ
ยังไม่ใช่คุณพี <laughs> เอางี้ละกัน
นายทุนสสและพีรพันธ์
นี่
นายทุนขุนศึกและบ้านใหญ่
ตอนนี้ จ้า
โอ้โหนี่
ดูเหมือนว่า หัวหน้าพรรคคือคุณพีรพันธ์เนี่ย มีสสในมือน้อยมาก
อ่ะเดี๋ยวเขามาผ่าว่าสสที่ไหนบ้าง
ใช่ เขาบอกว่า
ครับ
พี่ช้างเกมรัฐมนตรีช่วยเนี่ยจะวัดใจนายทุนสสและพีรพันธ์
ครับ
ว่าจะตั้งใครแทนใช่ไหม
อ๋อถ้าแบบตั้งใครจะรู้เลยเหรอ
ถูก ใช่
ว่าเป็นคนของใครเหรอแ
อ่ะ
อ่ะ
ต่นี่เหล่านี้โอ้นี่ที่ตั้งนี่ออกไปออกหมดแล้วเหรอ
เนี่ย
ก็
คุณดู
คนนี้ออกไปก่อนเพื่อน
อ่า
นะฮะหม่อมหลวงชโยธิตหม่อมปืน
มอมปืน
อ่า
นะออกแต่ว่าไปอยู่กับนายก
ใช่ไปเป็นผู้แทนการค้าอยู่ตอนนี้
อยู่ข้างตัวเลยนะฮะคนที่ออกตามมาคือสุพัฒนพงษ์พันธ์
อืม
อ่า
มีเชานะ
พันมีชาว
ออกไป
อ่า
ออกจากสมาชิกแต่เหตุผลในการออกเนี่ยรับทราบว่าเพราะอยู่การเมืองเนี่ย
ครับ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้
อ่า
ตอนนั้นสองคนชโยธิตและสุพัฒนพงษ์ลาออกจากปาร์ตี้ลิสต์เพื่อให้คนใหม่เป็นทีมกปปสเข้า
ครับ ใช่
และคนต่อไปคนที่สามพิชารัตน์เนี่ยเราอะพง
อันนี้ลาออกลาออกจากรองเลขาธิการพรรค
และรักษาการผอ.พรรคด้วยเออนี่
อ่า
ถามว่าสี่คนเนี่ยคนของใคร
อ่าและก็คนสุดท้ายที่ลาออกทีหลังสุดเนี่ยกฤษดาจีนะวิจารณะ
รู้ด้วย เออ
ออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเสร็จแล้ว
เออ
สองวันต่อมาลาออกจากสมาชิกพรรค
ลาออกจากพรรค
ใช่ใช่
รวมไทยสร้างชาติ
สี่คนเนี้ยคนของใคร
เออคนของใคร
ทุนครับ
<laughs> ใช่
อ้าวเพราะฉะนั้นเมื่อสี่คนลาออกบอกเราได้เรื่องหนึ่งการหยั่งในบางเรื่องกำลังบ่งบอกสัญญาณบางประการครับ
ครับ
รสชรทสชเนี่ยรวมไทยสร้างชาติอกจะแตกเหรอ
อกแตก
<laughs> อกแตกอกแตก
ตอนนี้เป็นพรรคที่อกแตกและคนที่อกแตกไม่ใช่ใครนะ
ไก่
ครับ
สสอกแตกอยู่ตอนนี้
เหรอ
ไม่รู้จะยังไงนะฮะ
<laughs> นี่มาดูเลยนะตอนนี้สสแบบแบ่งเขตยี่สิบสามนะ
ยี่สิบสามคน
บัญชีรายชื่อสิบสามเนี่ย
อ่า
ต้องยอมรับว่าบัญชีรายชื่อมาจากลุงตู่คะแนน
มาจาก มาจากนี้ มาจากนี้เลยนะ
ใช่ อ่า
ปรับครม.คุณอนุชานาคาสายออกนะ
ออก
อ่า
นี่คุณเอ็ง
นี่วันที่ปรับคอรมอใครพาไปพบนายก
นี่นี่คนนี้
พิชารัตน์
อ่า
พาพา
ควร
คือคุณอนุชาออกเนี่ยมีรางเขาเขาแล้วจะไม่อยู่พรรคนี้
อ่า
เหรอ
ก็ไปอยู่เพื่อไทยไง
อยู่ว่าไทยนะ
นี่
ไปอยู่กับสองมิตร
คือเขามีทางแล้วก็มีทางแล้ว
ลุง ลุงเขาพูดกันถึงขนาดว่าซันเนี่ยจะเอาไปทำงานด้วย
เหรอ
อ่า
โอ้นี่ไม่ไม่เห็นเลยเนี่ย ย้ายเลยเหรอ
<laughs> ใช่
จับตาจับตาคุณอนุชาตามที่คุณบากบั่นพูดนะ
อ้าวจับตาดู เออต่อมาสองคนที่เป็น คนมากฝีมือหนึ่งคืออดีตรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
เออ
ครับ
สองก็คืออดีตปลัดกระทรวงการคลังลาออกเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นธรรมดาเหรอ
นี่แกนแกนนั่นเลยนะแกนแกน
ครับ
ใช่
นั่นเลยนะ
เขาบอกมืออาชีพอันนั้นเป็นมืออาชีพ
ทั้งหมดอะ
มืออาชีพ
พอลาออกปุ๊บถามว่าจะเอาใครแทนอะ
อืม
เออนะ
จะเอาใครแทน
ก็ต้องมีสสเท่านั้น
อ่า ฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นเวทีของสสฝั่งหนึ่งบอกว่ารอบนี้คุณอย่าลืมตอนรัฐมนตรีช่วยกฤษดาลาออกนะ
ครับ
เออ
หัวหน้าพรรคตอบว่าไง
เออไม่รู้เออไม่รู้นะ
ไม่รู้ ไม่ได้รับรายงาน
ไม่เป็นไร
ก็ไปถามเขาเองสิ
อ่า
เอออันนี้
คุณเห็นภาพไหม
ทำไมหัวหน้าพรรคไม่รู้อ่ะ
คนในพรรคบอกว่าวิธีการพูดวิธีการทำงานแบบนี้ ทำให้พรรคมีปัญหาครับ
เหรอ
หัวหน้าพรรคต้องรับเรื่อง
แปลว่า รัฐมนตรีช่วยซึ่งเป็นลูกพรรคเนี่ยนะไม่รายงานหัวหน้าพรรค
อ่าไม่รายงานก่อนเลย
ไม่รายงานตรง
ไม่ไม่ไม่รายงานอะไรปรึกษาก่อนไหมว่าจะลาออก
ไม่ปรึกษา
ถ้าแบบนี้มันไม่ปรึกษาเลยถ้าจากฟังจากการให้สัมภาษณ์นะ
ไม่ปรึกษา อ่ะ
ต้องปรึกษาหัวหน้าพรรคสิ
ไม่ปรึกษา
ไม่ปรึกษารู้ไม่รู้เรื่อง
อะไร
แต่ปรึกปรึกษาอีกคนหนึ่ง
มารู้ตอนหลัง
ที่ไม่ใช่หัวหน้าพรรค
อ๋อเหรอไม่ปรึกษาหัวหน้าพรรคจริง
เออ
ไม่ปรึกษาหัวหน้าพรรค
เออคุณดูสิ
แล้วเรื่องของกระทรวงพลังงานเป็นไง
ครับ
กระทรวงพลังงานก็แตกครับ
มีสองทีมเหรอ
ทีมหนึ่งอยู่ที่โน่นสะพานกษัตริย์ศึกอ่ะคิดดูสิ
นะ
ก็ก็ก็ท่านหัวหน้าพรรคอยู่
บ้านพี่บุญธรรม
อ่า
บ้านพี่บุญธรรมเป็นที่ตั้งของกรม
เชื้อเพลิงเหรอ
เพื่อกรมไม่ใช่
ไม่ใช่กรมพลังงาน
กรมกรมพลังงานทดแทน
เอออ๋อทดแทนเดิม
ทดแทน
พอพอ
อ่า
อ่า
นะ
เออซึ่งแล้วซึ่งรัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์อยู่ที่นั่น
อ่า อยู่ที่นั่น
อยู่ที่นั่น
อีกทีมนึงอ่ะ
อีกทีมหนึ่งอยู่ที่
อีกทีมหนึ่ง
Energy Complex
ก็คือคือที่ปรึกษารัฐมนตรีพลังงานที่เป็นทางการนะ
อยู่อยู่ อยู่นี่เหรอ
อ่า
ฮะอาจารย์นอคุณ
อยู่ไหนอ่ะ
อ่า
อดีตปลัดพลังงานอยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า ตึก Energy Complex
อ๋อแล้วทำไมไม่อยู่ที่โน่นอ่ะอยู่ไม่อยู่กับรัฐมนตรีอ่ะ
ขอโทษนะเดี๋ยวตีเลยดิ
ไปบอกฉันก็ด้วยเดี๋ยวคนขึ้นหมดหรอก
ลูก
เอ้าที่ตั้งกระทรวงพลังงานอยู่ชั้น ยี่สิบห้า จะไปอยู่ตรงไหน
ตีเลยดิ
ไม่แล้วทำไมที่ปรึกษาไม่อยู่กับรัฐมนตรี
อ่ะรัฐมนตรีเขาขอไม่เข้า
นี่เหตุผลที่รัฐมนตรีไม่เข้าเพราะอะไรรู้เปล่า
ที่กระทรวง
Energy Complex อ่ะเป็นตึกของปตท
เอาแล้วทำไมล่ะมัน
อ่ะ
ปตทอยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงพลังงาน
เอาแล้วใช่
และแต่ที่ผ่านมารัฐมนตรี
ไม่เข้า
อะไร
พลังงานแทบทุกคนเนี่ยก็ไปใช้ที่นั่นนะ
เออ
เออ
ใช่เหรือคิดแบบนั้นไม่น่าจะใช่มั้งจริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยดูสิ เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยมีปัญหาแล้วตอนนี้รอสรทสช
เออ
รวมไทยสร้างชาติมันแตกเพราะอะไร
จะแตกเนี่ยหากจะแตกจะแตกเพราะสาเหตุอะไรบ้างมาดูสาเหตุแรก
ครับ หลายคนมาร่วมเพราะไม่ใช่คุณพีรพันธ์นะมาจากพลเอกประยุทธ์
เห็นไหมล่ะ
อันนี้ใช่นะใช่นะ
อ่า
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 แนวทางการบริหารและการจัดการแบบพีรพันธ์เนี่ยไม่สามารถก็เรียกความเป็น
อ่า
unity
ย้อนไปดูนะที่หลายคนไปร่วมข้อแรกเนี่ย
อืม
เออ
ตอนที่จัดตั้งพรรคใหม่ๆเนี่ยลุงตู่กวักมือสสมาคุยที่บ้านเลยนะ
ใช่
เหรอเออ
ใช่ไม่ใช่
ใช่
นั่น
คุณพีรพันธ์นะ
เพราะฉะนั้น
คือรวมไทยสร้างชาติอยู่ได้เพราะลุงตู่
อ่า
พอลุงตู่ไม่อยู่พีรพันธ์รวมเป็นหนึ่งไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
แนวทางการจัดการที่พี่วีบอกนะ
ความเป็นทีมเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้หัวหน้าพรรคเริ่มขัดแย้งกับกลุ่ม
นี่พี่ช้าง พี่ช้าง เอาเอาเรื่องทำงานเป็นทีมก่อนนะ
ครับ
คุณรู้ไหมประชุมพรรค
อ่า
อ่า
ประชุมพรรค ไม่มีพื้นที่ให้เลขาธิการพรรคพูดคุยเลยไม่จัดเวลาให้เลย
แต่ก็ไม่ ไม่แต่เห็นมีขึ้นขึ้นเวทีนะ
นี่ประชุมก่อนหน้านี้สิ
อ๋อแต่ขึ้นได้ขึ้น
ได้ขึ้นหลังจากนั้นเขาว่ากันว่า
เอา
ข้างในบอกผมบอกว่าได้เวลาห้านาทีสิบนาที ให้เลขาพูด
แต่เลขาต้องเป็นคนจัดการชุมไม่ใช่เหรอ
เลขาต้องประชุมแต่ประชุม
ไม่ไม่ไม่ใช่คนจัดประชุม
เอ้า เหรอ
ทีมงานคุณพีจัดประชุม
เอ้า
เอาเออก็ว่าไป
อันนี้ผิดผิดปกติของพรรคนะ
อันนี้สะท้อนถึงความไม่เป็น
นี่ไง
ครับ
unity และการทำงานไม่เป็นทีมอันที่สอง
อ่า หัวหน้าพรรควันที่สามเนี่ยหัวหน้าพรรคเริ่มขัดแย้งกับกลุ่มทุนผู้สนับสนุน
อันที่สาม
เห็นไหม
เริ่มไหมเริ่มยัง
ก็
คุณดูสี่คนลาออกแล้วกันไม่ต้องถามอย่างอื่นนะ
นะ ครับ
เลยคนลาออกนะ
อ่า
เออ
อันที่ห้าอันที่สี่เนี่ยหัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรคกับนายกทำงานไม่เป็นเนื้อเดียวกัน
จริงเปล่า
จริงก็แบบยกตัวอย่างแล้วเมื่อกี้ไง
อ่า
ทำไมไงลูกพรรคที่ร่วมรัฐบาลด้วยทำงานยาก
อ่า คือหนึ่ง
นี่เอานี่นี่ไอไออะไรโคราชที่ไปละ
เอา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 ที่เพชรบุรี
วัวเพชรบุรีจัดอะไรนะโคราช
เพชรบุรี
อ่าวิ่งไอไอวัวลาน
หัวลาน
หัวลานหัวลานหัวลานคนที่จัดคือทีมงานรวมไทยสร้างชาตินะสสเพชรบุรีนะ
รวมไทยสร้างชาติจัด
ใช่
เออ
แล้วหัวหน้าพรรคอยู่ไหน
นายกนายกปลาย
นายกอยู่
แล้วหัวหน้าพรรคอยู่ไหน
ไม่ได้ร่วม
อ้าวเหรอ
นาย นายกปลายเป็นแม่งาน
ครับ
นายกเศรษฐานั่งดู
นายกเศรษฐา
นายกเศรษฐานั่งดูคนบรรยายเนี่ยเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยว
นั่งดู เออ
เออ
ที่เป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะท่าน
เออ
ใช่
รู้ดีและอีกคนหนึ่งที่บรรยายเนี่ย
เออ เออ
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะอะไรรู้เปล่า
อ่า
เออ
เขาเคยเป็นนายกสมาคมมวยสากลสมัครเล่น
เออ
เฮ้ย
เออ
เห็นไหมล่ะ
มันเกี่ยวอะไร
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะ
ใช่อ๋อ
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ที่อยู่กับพี่สมชายใช่ไหม
เขาเป็นนายกเลย
สมชาย ที่พี่สมชาย
อ่า
ตอนนั้นน่ะอ่า
เออครั้งดูอ๋อ
แล้วคุณดูแล้วหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอ่ะไปอยู่ไหน
เออนั่นน่ะดิ
ไม่เห็นในซีนเลย
รัฐมนตรีรัฐมนตรีเฮงสุชาติชมกลิ่นอยู่
ฮะ อยู่
รัฐมนตรีปุ้ย
อยู่
พิมพัทรานะ
อยู่
อยู่
อ่า
แต่รัฐมนตรีพลังงานไม่อยู่
ไม่อยู่
หัวหน้าพรรคไม่อยู่
ไม่อยู่
อ่ะ
เออ
ตอนนี้เอาเอานั้นภาพที่เราเห็นแล้วตอนนี้ข้างในของรวมไทยสร้างชาติอ่ะก็รวมเป็นหนึ่งกันไม่ได้เพราะมีถึงสี่ห้าซุ้มครับ
กี่ก๊กนะ
เออนี่ห้าก๊กห้าก๊กเลยเหรอ
อ้าวมีก๊กไหนบ้างไปดูนะฮะของคุณพีรพันธ์เนี่ยมีประมาณสี่คน
อ้าวนี่คุณไล่ดูดิ
สี่เลยเลย
เออ
คุณเอกนัฏเนี่ยก็ประมาณสิบคน
อ่า
เออ
คุณสุชาติ
ไอ้นั้นผูกกปปสด้วยนะ
ห้าถึงหกคน
อ่า
นะฮะ
เออ
ก๊กลุงตู่
อ่าหกถึงเจ็ดคน
อ๋อยังอยู่เยอะนะ
หกถึงเจ็ดคน
อ้าวก็มีพี่แดกอะไรเงี้ยก๊กลุงตู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
ก๊กกปก๊กนายทุน
อ่า
เออสิบเลย
สิบคน
สิบ
นี่โอ้นี่
นี่รวมประมาณเนี้ย
เฮ้ยทำไมหัวหน้าพรรคน้อยน้อยที่สุด
แสดงว่าถ้าก๊กกปปสมารวมกับก๊กนายทุนเนี่ยนะ
อ่า
ซึ่งเขารวมมันอยู่แล้วตอนนี้
รวมอยู่แล้ว
นะ
ก๊กก๊กก๊กนี้ล่ะ
พวกคุณชาติรวม
รวมด้วย
อ๋ออยู่นี่หมดเลยเหรอ
อ่า
อ่า
แล้วเหลืออะไรฮะเหลือ
เหลือ
สี่
เหลือสี่กับโกเหลือสิบ
กับก๊กกับลุง
อ่า
ก๊กลุงก๊กลุงรวมกับก๊กพีรพันธ์ไหม
สิบคนสิบคน
ไม่รวม
อ๋อไม่รวมอีกเลย
มีมีมีเชื่อมนิดหน่อยมีเชื่อมนิดหน่อย
ไม่รวม มีบางคนเชื่อมอยู่แต่รอสัญญาณเช่นเดียวกันครับ
เชื่อมอยู่นิดหน่อย อ่า
เออนี่
คุณเห็นภาพของรวมไทยสร้างชาติหรือยัง
โอ้มันเยอะมากนะ
อ่า
เออนี่
รัฐบาลเศรษฐาเนี่ยเหนื่อยนะตอนนี้
เหนื่อยนะเกมวัดใจกับเรื่องของพรรคร่วมเป็นเรื่องของ
แต่แต่นายกบอกนะ
อ่า
จำได้ไหมตอนปรับครม.
ครับ
ถ้าคุยกับรวมไทยสร้างชาตินายกบอกว่าคุยกับใคร
ให้ไกลตอบ
มึง
นายกตอบเอง
เออร่วมใคร
นายกบอกว่าคุยกับคุณพิชานันท์
พอพานเหมือนกันเหรอ
คุณ คุณ
ไม่ใช่นายกให้
คุณก็เอาคุณเอาความลับบนโต๊ะอาหารมาพูดตีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ความลับเลยนายกพูด
นายกพูดเหรอ
นายกพูดตอนนั้นนักข่าวสัมภาษณ์อะเรื่องปรับคอรมอ
อ๋อ
เออ
นายกบอกว่ารวมไทยสร้างชาติผมติดต่อกับคุณพิชานันท์
นี่ผมเข้าใจแล้ว
อืม
ว่าทำไมคุณพิชานันท์ถึงพาคุณสุชาติเข้าพบนายก
คุณพิชานันท์ตำแหน่งอะไรนะ
แล้ว ที่ผมแปลกใจคือว่าทำไมนายกเนี่ยไม่บอกว่าผมคุยกับ
ปัญหาคือนี่
ท่านหัวหน้าพรรครองนายก
หัวหน้าพรรค
ผมอยาก
รัฐมนตรี
ที่ผมอยากรู้ล่าสุดเนี่ยอยากรู้มากนะ
อ่ะ
ว่านายกกับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุยกันล่าสุดเมื่อไหร่
อ่า
ผมอยากรู้เพราะเนี่ย
เออเขาบอกว่าในที่ประชุมคอรมอ คุยกันนะ
คุยไหม
คุยกันเวลาที่กระทรวงพลังงานเสนอเข้า
นี่คือเกมวัดใจอีกเรื่องใหญ่นะของนายกเศรษฐาทวีสินเพราะนี่คือพรรคร่วมนะฮะที่มีเสียงสามสิบหกเสียงถ้าภายในพรรครวมไทยสร้างชาติยังจัดก๊กต่างๆไม่ลงตัวก็ย่อมส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลด้วยนะครับ